น้อยๆทำบุญไปแล้วก็เขียนชื่อใส่ในใ
ทักทายแฟนเพจของคุณลุงศักดิ์ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้า
บอนุโมทนาบุญของท่านนั่นแหละใบเขียนชื่อนามสกุล
ยังไงสาวนุ้ยก็จะทักทายทางด้านของแม่กระเทยต่อเลยนะคะ
และปัจจัยใส่ตู้
หาน้ำทานก่อนค่ะ
เอาใบที่เขียนชื่อใส่ในโลงศพ และทางวัดก็จะมาบังสกุล แล้วก็เผา นี่คืออานิสงส์แห่งการต่ออายุ
อันนี้สาวนุ้ยจะเปิดหน้ามายัง
การทำบุญหีบศพต่ออายุต่อชะตาดีที่สุด
เนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็น
นะก็ขอ
สาอาสมของ
ชี้แจงอย่างนี้เพราะว่าไอ้เรื่องส่วนนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลเป็นร้อยร้อยปีแล้วแต่พวกเราตอนนั้น
พ่อแก่นะคะอาสมของพ่อแก่
ก็ต้องมีงานวัดนะถ้าไม่มีงานวัดเราก็ไม่มีโอกาสได้ทำบุญตรงนี้
นะคะ เดี๋ยวเดินในนี่แล้วค่อยไปหาข้าวทานค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะคะวันนี้
อันนี้ ต่อไปจากนี้สมัยยุค ความเจริญรุ่งเรืองทุกวัดก็จะมาเชิญชวนให้ท่านเข้าวัดทำบุญ
คือมาตั้งแต่เช้าแต่สาวนุ้ยก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้า
ทุกวัน เช่นวัดหลวงพ่อเรานี่ก็เปิดทุกวัน ท่านสามารถจะเดินทางมาทำบุญปิดทองขอพรได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุด แต่ต้องระวัง อย่ากาดตก
สาวนุ้ยก็บอกนะคะ
ยกระดับ
คือ
กาดไม่ตกยกระดับเว้นระยะห่างกับ
เดี๋ยวทักทายเพจแม่กระเทยเพจของคุณลุงก่อนนะคะ
ครอบครัวที่เราไม่ใกล้ชิดกัน ครอบครัวที่ไม่เคยสัมผัสกันยกเว้นครอบครัวของเรา
ก็ตอนนี้ก็ที่เห็นก็มีน้องมินตรานะคะ
ก็อย่าไปใกล้ชิดสนิทสนมไม่ต้องไป
แล้วก็น้องอาบูอาบูด้วยนะคะ สวัสดีคุณพี่เรวัตนะคะ
อะไรมากมายเพราะเราเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเราที่ดีที่สุด
เรารักคนทำดีเพื่อคนส่วนใหญ่ ประชาราษฎร์
นี่คือการเดินทางมาปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง
จะทรงเจริญ <laughs> ขอบคุณพี่เรวัตนะคะ
นะตอนนี้
แล้วก็มีคุณรักหมานะคะมีคนรักหมานะคะ
สถานที่จำหน่ายวัตถุมงคล
แล้วก็มีคุณพี่ช่างนะคะ
จุดหลังพระอุโบสถก็พระคุณเจ้าไปฉันภัตตาหารต้องรอสักครู่หนึ่งนะ
อยากบอกเฮียตือนะคะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูมาชมใหม่มีเวลาก็ไปเดินเที่ยวหน้าวัดก่อน
อยากบอกเฮียตือนะคะ เฮียตือถ้าเฮียตือ เข้ามาทางด้าน
ริมแม่น้ำหน้าวัดไปให้ขนมปังให้ทานปลาสบายใจแล้วเดี๋ยวค่อยมา
มาติดตามสาวนุ้ยด้วยนะคะบอกไว้เลยนะคะ YouTube นะคะในช่องยู
อยู่ช่วงเวลาที่พระสงฆ์ฉันภัตตาหาร
เข้ามาทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าสาวนุ้ยเว้นวรรคไลฟ์สดนะคะ
นะอาจจะไม่สะดวกต่อการมาชมเหรียญชมวัตถุมงคล
ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะคะ ถามว่าสาวนุ้ยรู้จักกับยายคนนี้ไหมสาวนุ้ยรู้จักค่ะ
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะไปนั่ง
รู้จักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ชมน้ำตกไป บันทึกภาพที่เจดีย์ที่
รู้จักก่อนที่สาวนุ้ยเป็นแอดของแกนะคะเป็นแอดของแกคนแรกนะคะก่อนที่จะมาไลฟ์สดให้กับคุณลุงศักดิ์นะคะ
ท้าวเวสสุวรรณอะไรให้สบายใจเดี๋ยวค่อย กลับมา ไป บันทึกภาพสวยๆงามๆที่
สาวนุ้ยนี่แหละค่ะเป็นคนที่จับยายเป้าแก้ผ้าที่หน้านางเลิ้งนะคะตรงแยกนางเลิ้งนะคะ
พระบรมมหาธาตุเจดีย์แล้วก็เบื้องหน้า ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ ตรงนั้นนะเป็น
ถามได้นะคะ
จุดที่บันทึกภาพได้สวยงาม
ที่ออกสื่อดังกระชือกระชอนไปถึงเมืองนอกเพราะสาวนุ้ยคนนี้นะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้
ไม่มีคนไหนที่จะทำเหมือนสาวนุ้ยคนนี้นะคะคุณตือ
แล้วก็ที่ตึกวัตถุมงคลเนี่ยก็จะมีภาพนะใครต้องการภาพหลวงพ่อเนี่ยก็จะเน้นให้
นะคะ อยากบอกนะคะ ในเรื่องกวนพู
เดี๋ยวจะนึกว่าจะมีแต่พระบูชา
ดและพิมพ์แบบกวนโมโหกวนโทสะ
มีปฏิทิน
คุณไม่ต้องมาใช้กับสาวนุ้ยในนี้นะคะบอกไว้เลยนะคะ
มีภาพหลวงพ่อใส่กรอบสำเร็จ ใครจะไปให้เป็นของ
คุณอยากดูสาวนุ้ยคุณเข้ามาดูนะคะคุณอยากติดตามคุณเข้ามาติดตามแต่ถ้าคุณเข้ามาดูเข้ามาพูดคอมเมนต์แบบ
ที่ระลึกกับหมู่ญาติก็มาส่ง หรือจะไปติดที่ออฟฟิศ ที่ร้านค้า ที่เรานั่งทำงานเอาภาพไปก็ได้
ปากซิปแตกเป็นซีกๆอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องเข้ามานะคะสาวนุ้ยอยู่ในวัดสาวนุ้ยไม่อยากด่าหรือไม่อยากติใครนะคะ
นะ ติดภาพหลวงพ่อไว้เคารพศรัทธาบูชาเวลาเดินเข้าไปทำงานก็ยกมือสาธุ
นะคะ
ก็จะเป็นมงคลชีวิตที่ดี
ยังไงก็คุยกันได้นะคะกับสาวนุ้ยสาวนุ้ยอยู่ม็อบนะคะถ้าคุณชอบยายเป้าคุณก็คงจะเคยออกไปม็อบคุณก็คงจะอยู่ในม็อบแต่ถ้าคุณก็คงจะรู้จักสาวนุ้ยด้วยว่าสาวนุ้ยคือใครนะคะ
นี่คือภาพ ที่ตึกวัตถุมงคลด้านหลังพระอุโบสถเนี่ย มาชมภาพ มาชมวัตถุมงคลต่างๆถ้ายังไม่มีปฏิทินปีนี้ก็มาตรงนี้ได้
ทุกวันนี้นะคะสาวนุ้ยไม่ได้แคร์ใครนะคะ FC ของสาวนุ้ยทุกคนเขาน่ารักนะคะเขาน่ารัก
แต่ยังไม่ได้เช่าข้างในออกมานะ ก็มาที่ตึกวัตถุมงคลนี่แหละ
นะคะอย่าทำให้แตกแยกหรือแตกแขนงถ้าคุณชอบยายเป้าคุณไปอยู่ตรงนู้นนะคะไปดูยายเป้านะคะ
ตรงนี้ที่นี่ มีศูนย์รวม การจำหน่ายปฏิทินภาพหลวงพ่อและก็พระบูชา
แต่ถ้าคุณคิดว่าจะ ดูสาวนุ้ยด้วยติดตามหลายๆเพจนะคะอย่าอวยค่ะอย่าอวยนะคะ
วัตถุมงคลต่างๆให้มาด้านหลังนี่นะ
อย่าอวยนะคะบอกเลยว่าอย่าอวยสาวนุ้ยพูดสาวนุ้ยยังไม่เคยอวยใครนะคะไม่เคยอวยนะคะ สาวนุ้ยจะพูดในจังหวะที่สาวนุ้ยเป็นกลางไม่อวยเด็ดขาดนะคะยังไงก็บอกคุณตือไว้เลยนะคะ นะคะ พี่ช่างนะคะ สาวนุ้ย อันนี้ไปนะ จ้ะที่สระบุรี
อย่าลืมหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะหล่อพระอยู่ด้านในกำแพงแก้วนะ
งดจัดงานวันเด็ก ใช่ค่ะ เพราะมันไม่มีวันอะไรจะสำคัญแล้วไงคะตราบใดที่ยังมี
ออกมาแล้วก็กลับเข้าไปได้ การหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิง32 นิ้ว
เนาะ ในวัดไม่อยากจะพูดแบบไม่จาไม่ดีอะค่ะมันจะเป็นบาปปากเราเปล่าๆนะคะ จริงๆนะคะสาวนุ้ยก็บอกนะคะอาบูญอันนี้ด้วยนะคะสวัสดีสาวนุ้ยนะคะก็สวัสดีคุณพี่เรวัตอีกรอบนะคะ พาดูนั่งเรือข้ามฟาก ใช่ค่ะสาวนุ้ยจะไป ตลาดดอนหวายนะคะเดี๋ยวจะนั่งเรือไปตลาดดอนหวายค่ะ สาวนุ้ยอย่าลืม <laughs> ด้วยแมวนะครับอ๋อค่ะ <laughs> นั่งเรือข้ามไปวัดดอนหวายได้ด้วยเหรอคะไม่เคยไป มีค่ะเดี๋ยวนี้เขามีเรือไปดอนหวายนะคะเพราะว่า คราวก่อนก็ ตอนที่พ่อสาวนุ้ยเสียก็มาลอยอังคารกันที่ดอนหวายนี่แหละนะคะลอยในคลองนะคะไปนั่งผ่านไปตลาดดอนหวาย นะคะยังไงก็สาวนุ้ยก็ ขาเก่งคืออะไรอะคะคุณพี่ช่าง ขาเก่งอะคืออะไรคะ สาวนุ้ยไม่เข้าใจความหมายอะค่ะ สวัสดีนะคะยังไงก็ทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะคุณ แฮปใช่ไหมคะ ถ้าสาวนุ้ยอ่านไม่ผิดอะนะคะรักสาวนุ้ยนะคะโอเคขอบคุณความรักของคุณนะคะตัวเฮฟสีชมพูอะนะคะ นะคะสาวนุ้ยจะไม่ใส่ใจกับใครนะคะถามว่าเม้มข้อความมาให้สาวนุ้ยอ่านสาวนุ้ยก็อ่านนะคะสาวนุ้ยก็อ่าน แต่อาจจะมีคำพูดไปนะคะคนเราต่างจิตต่างใจนะคะแล้วก็คุณป้าติ๋วด้วยนะคะ ชอบคุณนะ อะไรให้ดู <laughs> ขอบคุณคุณป้าติ๋วนะคะขอบคุณคุณป้าติ๋ว นะคะและผู้กองนะคะคุณพี่จันทิมานะคะ ก็บอกนะคะก็บอก FC แล้วนะคะ คุณลุงก็ปักหมุดเป็นที่เรียบร้อยให้กับสาวนุ้ยนะคะถ้า FC ท่านใดนะคะ อยากช่วยค่าขนมนะคะอยากช่วยค่าขนมหรือค่าเดินทางสาวนุ้ยหรือค่าอาหารสาวนุ้ยก็ได้นะคะไม่ต้องมากนะคะไม่ต้องมากนะคะ มีคุณสวัสดีพี่ธิดารัตน์ด้วยนะคะทักทายคุณพี่ธิดารัตน์นะคะ ขอบคุณนะคะ เข้าทางช่องนะคะเข้าไปในช่องยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็พิมพ์ว่าสาวนุ้ยเว้นวรรคไลฟ์สดนะคะช่วยกดติดตามนะคะสาวนุ้ยจะได้